สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nadia Channel นะคะในช่วงของรีวิววันนี้นะคะ เดียมีนาฬิกานะคะ Active and Smart Watch นะคะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังค่ะ ใครนะคะที่เป็นสายเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ หรือว่าสายออกกำลังกายนะคะ นาฬิกาเรือนนี้นะคะเหมาะกับเพื่อนๆมากเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับนาฬิกาที่เราจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ เป็น Garmin Venu 2S นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นนาฬิกา Garmin นะคะสำหรับการออกกำลังกายแล้วก็เป็น Smart Watch ในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าเจ้าเรือนนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะคะ มีคุณสมบัติอะไรนะคะ แล้วเหมาะกับใครนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มจากการแกะกล่องกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เขาจะให้มานะคะ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ สายชาร์จ แล้วก็นาฬิกานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของ Garmin Venu 2S เนี่ย จะเป็นรุ่นน้องเล็กสุดของซีรีส์ Venu นั่นเองค่ะ คือมีขนาดเล็กที่สุดนั่นเอง เหมาะกับคนที่ข้อมือเล็กมากๆนะคะ ส่วนคุณสมบัติจะเหมือนกันกับรุ่น Venu ธรรมดาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ วัสดุตัวเรือนเนี่ยจะเป็นวัสดุผสมโพลิเมอร์เสริมแรงเส้นใยนะคะ กรอบของเขาเนี่ยจะเป็นกรอบโลหะไม่เป็นสนิมค่ะ กรอบหน้าจออลูมิเนียมจะเรียบหรูนะคะ ส่วนเลนส์ก็จะเป็น Corning Gorilla Glass 3 ค่ะ ซึ่งมีความแข็งแรงมากเลยนะคะ ส่วนสายจะเป็นสายซิลิโคนนะคะ ขนาด 18 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็เป็นสายแบบถอดง่ายหรือว่า Quick Release นั่นเองค่ะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะคะ จอสีแบบ Touch Screen ความละเอียดในการแสดงผลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 360 คูณ 360 พิกเซลนั่นเองค่ะ หน้าจอที่มีความคมชัดอ่านง่ายนะคะ สามารถดูภาพหน้าจอได้ง่ายแม้ว่าเราจะอยู่กลางแดดจ้าๆนะคะ น้ำหนักของมันเนี่ยก็เบามากๆเลยนะคะ ใส่สบายอยู่ที่ประมาณ 38.2 กรัมเองค่ะ
เอาละค่ะมาดูในโหมดการใช้งานทั่วไปของตัว Garmin นะคะ มันจะมีอยู่ปุ่ม 2 ปุ่มเนาะ ปุ่มแรกปุ่มด้านบนเนี่ยจะเป็นปุ่ม power เรากดค้างไว้นะคะ ปุ่มค้างข้างบนก็จะมีตัวเปิดปิดนะคะ มี Garmin Play มี Music นะคะ มี Find My Phone มี Location มี Bluetooth มีจับเวลานะคะ มีปรับแสงแล้วก็มีล็อกหน้าจอค่ะ ส่วนถ้าเราจะออกกำลังกายก็คือจะเป็นกดครั้งเดียวนะคะ ก็จะขึ้นโหมดออกกำลังกายมาให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ในส่วนของปุ่มล่างเนี่ยจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ตกแต่ง จัดตั้ง setting ต่างๆนะคะ ก็คือนาฬิกาอย่าง Watch Face เนี่ยก็มีอยู่หลายแบบด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือเลือกได้ตามใจเลย ถ้าเกิดสมมุติในนี้ไม่ถูกใจก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะในแอปของ Garmin เพิ่มเติมเนาะ มันจะมีทั้งฟรีแล้วก็แบบ ไม่ฟรีเนาะ แล้วก็ในส่วนของ นอกจาก Watch Face ก็จะเป็น Clock เป็น History แล้วก็ Setting อื่นๆ เพิ่มเติมอย่าง Activity App ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ Control Shortcut นะคะ การตั้งค่าการวัด Heart Rate ต่างๆนะคะ Sensor การตั้งค่า Music นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ User Profile ก็คือเป็น สำหรับของเราเนาะ Safety and Tracking ต่างๆ ตัวนี้ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ กดออกก็กดด้านล่างนะคะ
มาดูในเรื่องของการใช้งานหรือว่าคุณสมบัติของเจ้า Garmin Venu 2S ตัวนี้กันบ้างนะคะ เริ่มจากฟังก์ชันการติดตามเรื่องสุขภาพเนี่ยเราสามารถดูการเปลี่ยนแปลงร่างกายได้อย่างง่าย แล้วก็สะดวกมากๆด้วย Health Snapshot นะคะ สามารถบันทึกกิจกรรมด้านสุขภาพต่างๆ ภายใน 2 นาทีค่ะ เพื่อดูสถิติอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจ ความแปรปรวนของอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ Pulse Ox นะคะ การหายใจความเครียดต่างๆนะคะ แถมยังสามารถรายงานสถิติเหล่านี้เนี่ยไปยัง Garmin Connect บนสมาร์ทโฟนของเราได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเครื่องตรวจวัดพลังงาน Body Battery นะคะเพื่อติดตามระดับพลังงานของร่างกายของเราตลอดทั้งวันเลยนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าเรายังมีแรงเหลือในการออกกำลังกายเพิ่มหรือเปล่า หรือว่าเราควรที่จะพักผ่อนดีนั่นเองค่ะ นาฬิกาเรือนนี้นะคะยังมีเซ็นเซอร์ Pulse Ox นะคะที่สามารถวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดระหว่างวันนะคะ ในขณะที่เราหลับเพื่อดูว่าร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมออกซิเจนได้ดีแค่ไหนนั่นเองค่ะ ในส่วนของโหมดการติดตามความเครียดนะคะ มันก็จะบอกได้ว่าเราเนี่ยมีวันที่สงบนะคะ สมดุลหรือว่าเราเนี่ยเครียดจนเกินไปนะคะ แถมยังมีการแจ้งเตือนให้เราเนี่ยผ่อนคลายนะคะ โดยให้เราทำกิจกรรมในการหายใจสั้นๆ ได้นะคะ เมื่อเรารู้สึกเครียดค่ะ นอกจากนี้นะคะสาวๆยังสามารถใช้แอป Garmin Connect เนี่ยติดตามรอบประจำเดือน หรือว่าการตั้งครรภ์ได้อีกด้วยนะคะ โดยสามารถบันทึกอาการทางร่างกายและอารมณ์ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการฝึกร่างกายและก็โภชนาการอื่นๆนะคะ รวมถึงดูแลบันทึกรายละเอียดบนข้อมูลของเรานะคะ ในแอปการติดตามสุขภาพของผู้หญิงค่ะ โหมดต่อไปนะคะจะเป็นโหมดบันทึกการดื่มน้ำในแต่ละวันของเราค่ะ สายสุขภาพเนี่ยต้องชอบแน่ๆเลยนะคะ ฟังก์ชันนี้มันจะเตือนให้เรานะคะไม่ลืมดื่มน้ำค่ะ แถมเรายังสามารถตั้งเป้าหมายการดื่มน้ำนะคะ ในแต่ละวันได้อีกด้วย แล้วก็มีการ tracking นะคะว่าเราเนี่ยดื่มไปแล้วเท่าไหร่นั่นเองค่ะ แล้วมันก็จะเตือนเรานะคะว่าเราเนี่ยควรจะดื่มน้ำตอนไหนปริมาณเท่าไหร่ ซึ่งจะปรับเปลี่ยนตามปริมาณของเหงื่อที่เราเสียไประหว่างกิจกรรมนั่นเองค่ะ โหมดต่อไปนะคะจะเป็นโหมดในเรื่องของการติดตามการหายใจค่ะ สายฝึกสมาธิต้องมาแน่ๆเลยนะคะ โหมดนี้มันจะช่วยดูว่าเราเนี่ยหายใจระหว่างวันอย่างไรนะคะ ด้วยการติดตามการหายใจระหว่างเราหลับนะคะ หรือว่าระหว่างที่เราเนี่ยเข้าไปในโหมดฝึกการหายใจนั่นเองค่ะ ฟังก์ชันต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของการติดตามการนอนของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งพอมันติดตามการนอนของเราเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับคะแนนการนอนของเราว่าคะแนนการนอนของเราเนี่ยดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ มันก็จะวัดในเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจด้วยนะคะ รวมถึงความเครียดรวมถึง Pulse Ox นะคะ มันจะวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกนะคะ ว่าเราเนี่ยหลับลึกนะคะเท่าไหร่นะคะ
มีการหลับแบบ REM เท่าไหร่นะคะ ก็คือจะบันทึกไว้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็สามารถดูรายละเอียดเหล่านี้นะคะ ได้ที่ Garmin Connect ของเราบนสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นฟังก์ชันที่แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ว่ามีอยู่ในนาฬิกา Smart Watch เกือบทุกเรือนนะคะ ก็คือการวัด heart rate นั่นเองค่ะ หรือว่าการวัดอัตราการเต้นหัวใจจากข้อมือของเรานั่นเองนะคะ นาฬิกาเขาเนี่ยเขาก็จะคอยวัดอัตราการเต้นหัวใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่เราใส่นาฬิกานี้ไว้ที่ข้อมือนะคะ ดูการใช้งานในด้านของโหมดสุขภาพกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูในเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันการออกกำลังกายกันบ้างค่ะ ว่านาฬิกา Garmin รุ่นนี้เนี่ยมีฟังก์ชันการออกกำลังกายอย่างไรบ้างค่ะ Garmin Venu 2 นี้นะคะจะมีกิจกรรมให้เราเลือกใช้กว่า 25 กิจกรรมด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง การขี่จักรยานนะคะ การว่ายน้ำในสระกอล์ฟ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถออกกำลังกายโดยทำตามภาพเคลื่อนไหวบนหน้าจอของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ cardio การฝึกความแข็งแรงนะคะ โยคะพิลาทิส พวกนี้ก็สามารถที่จะดูภาพเคลื่อนไหวตามหน้าจอได้เลยเนาะ พร้อมยังสามารถบอกพวก total body muscle ของเราได้ด้วยนะคะ มันก็จะขึ้นภาพกราฟิกกล้ามเนื้อนะคะ ที่เราใช้งานขึ้นมาให้เราดูด้วยค่ะ มาถึงระบบการเชื่อมต่อต่างๆนะคะ แน่นอนนะคะนาฬิการุ่นนี้สามารถทำการเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนของเราได้นะคะ โดยการอ่านค่าต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ Garmin Connect นั่นเองค่ะ แอปก็ใช้งานง่ายนะคะ การอ่านค่าต่างๆ ก็สะดวกทุกที่ทุกเวลานะคะ แถมยังสามารถแชร์การออกกำลังกายของเราลงบนโซเชียลเน็ตเวิร์กได้อย่างง่ายดายด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีการแจ้งเตือนอัจฉริยะก็คือสามารถรับอีเมล ข้อความ และการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ บนนาฬิกาข้อมือของเราได้ด้วย ระหว่างที่มันจับคู่กับสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ มาในส่วนของโหมดเพลงกันบ้างนะคะ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดเพลงรวมถึง playlist ต่างๆ จากบัญชี Spotify นะคะ Deezer นะคะ หรือ Amazon Music หรือว่า Joox Music ก็ได้นะคะ โดยผ่านการใช้งานหูฟังบลูทูธค่ะ สามารถรองรับการเก็บเพลงได้ถึง 650 เพลงด้วยกันนะคะ และโหมดที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอบสนองยุค cashless กันมากๆเลยค่ะ ก็คือ Garmin เนี่ยเขายังใส่ฟังก์ชัน Garmin Pay นะคะ ซึ่งสามารถชำระเงินสบายๆนะคะ ด้วยการชำระแบบไร้สัมผัสนะคะ ผ่านผู้ให้บริการที่เข้าร่วมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะคะ อย่างตัว Visa Mastercard ต่างๆนะคะ รวมไปถึงบัตร Rabbit นะคะ ที่สามารถแตะง่ายจ่ายสะดวกนะคะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นค่ะ คือเพียงแค่เรามีตัว Garmin Pay นะคะ เราก็สามารถที่จะเอานาฬิกาของเรานะคะ ไปแตะนะคะกับการใช้จ่ายต่างๆนะคะ ที่มีสัญลักษณ์ Rabbit เนาะรวมไปถึงถ้าเกิดเราลงทะเบียนพวก Master หรือ Visa เราก็จะสามารถที่จะเอานาฬิกาของเราเนี่ยไปแตะนะคะในโหมดของ AirPlay นั่นเองนะคะ เพราะว่าอย่างรุ่นนี้เลยนะคะ อย่างตัวกล่องมันเนี่ยก็เห็นไหมคะ เขาจะทำตัวกล่องคู่กับ Rabbit เลยนะคะ ก็คือเขาโคกันกับ Rabbit นั่นเองนะคะ เพื่อให้ ผู้ที่ใช้นาฬิกาเนี่ยสามารถที่จะใช้งาน Garmin Pay นะคะ ผ่านกับ Smart Watch ตัว Venu 2 ตัวนี้ได้อย่างง่ายดายนะคะ ถ้าเกิดคุณไปขึ้นรถไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวเนี้ยแตะเข้าเกตนะคะ แล้วประตูก็เปิดออก โดยที่ไม่ต้องใช้บัตรเลยนะคะ แล้วก็สามารถเติมเงินนะคะ ผ่านสมาร์ทโฟน แล้วก็แอป Rabbit ได้ทันทีค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าสะดวกพอสมควรนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบพกบัตรไม่ชอบพกเงินสดนะคะ ก็คือทุกอย่างเนี่ยอยู่ในนาฬิกาหมดแล้วค่ะ เอาละค่ะมาดูในส่วนของระยะเวลาการใช้งานบ้างนะคะ ตัวนาฬิกา Garmin Venu 2S ตัวนี้นะคะ ระยะเวลาการใช้งาน ถ้าเป็นในโหมดของ Smart Watch ทั่วๆไปเนี่ยนานสูงสุดเนี่ยจะอยู่ได้ถึง 10 วันค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นในโหมดของประหยัดพลังงานนะคะ จะอยู่ได้ถึง 11 วันเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ เปิด GPS ด้วยนะคะ หรือว่าฟังเพลงในนาฬิกาไปด้วยเนี่ยจะอยู่ได้นานสุดนะคะ แค่ 7 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างใช้พลังงานเยอะเนาะทั้ง GPS ด้วยทั้งฟังเพลงด้วยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ เปิดโหมด GPS อย่างเดียวนะคะ ก็คือใช้ GPS ในเรื่องของการวิ่งหรืออะไรเงี้ยอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้เปิดโหมดฟังเพลงนะคะ จะอยู่ได้นานสูงสุดถึง 19 ชั่วโมงนั่นเองค่ะสำหรับนะคะระดับการกันน้ำของนาฬิกาเรือนนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาที่สามารถที่จะกันน้ำได้ถึง 5 ATM ค่ะคำว่า 5 ATM เนี่ยมันก็คือหมายถึงว่าถ้าเราใส่นาฬิกาเรือนนี้ไปเล่นน้ำนะคะ มันสามารถทนแรงดันน้ำเนี่ยได้ลึกถึง 50 เมตรนั่นเองค่ะ จะสามารถกันพวกละอองน้ำฝนนะคะ หิมะนะคะ การอาบน้ำนะคะ การว่ายน้ำหรือว่าการฝึกดำน้ำแบบ snorkeling นะคะ ก็คือเป็นการฝึกดำน้ำแบบตื้น ก็คือลงไปดำน้ำได้ไม่เกิน 50 เมตรนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็คือยังสามารถรองรับตัวกันน้ำแบบนี้ได้อยู่นะคะ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Smart Watch แล้วก็ Active Watch รุ่นนี้เนาะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะสำหรับนาฬิกานะคะที่เป็นได้ทั้ง Active Watch แล้วก็ Smart Watch ในตัวเรือนนี้นะคะ แถมมาในราคาเพียงแค่ 13,690 บาทเท่านั้นค่ะ โดยเขาจะมีให้เลือกถึง 4 สีด้วยกันนะคะ ตัวที่เดียใส่อยู่อันนี้เนี่ยจะเป็นสีที่เรียกว่า Light Gold นะคะ ก็คือตรงขอบตัวนี้จะเป็นสีทองเนาะ แล้วก็สายเนี่ยมันก็จะออกเป็นสีแบบแซนๆหน่อย คือมันจะไม่ได้สีขาวซะทีเดียวนะคะ มันจะออกครีมๆนะคะ ส่วนอีกสีหนึ่งก็คือจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีสีเทาค่ะ แล้วก็จะมีสี rose gold นะคะ rose gold ก็คือจะเป็นตัวหน้าปัดตัวนี้จะเป็นสี rose gold นะคะ แล้วก็ตัวสายจะเป็นสีขาวค่ะ จริงๆแล้วนะคะเดียก็ว่ามันสวยทุกสีเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกก็คือตัวสายตัวนี้มันสามารถที่จะถอดออกมาเป็น quick release ได้เนาะ ถ้าเราเบื่อสีนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยอย่างที่เดียชอบก็คือมันจะเป็นนาฬิกาสายแบบเหมือน ค่อนข้างออกไปในแนวแฟชั่นด้วยนิดนึงนะคะ ก็คือไม่สปอร์ตจ๋า ก็คือยังมีความน่ารักมุ้งมิ้งด้วยนะคะ ก็คืออย่างที่เดียใส่เนี่ยเดียก็จะเอาตัวกำไลอย่างเงี้ยค่ะ มาใส่เพิ่มให้มันเข้ากันนะคะ มันก็จะดูแบบน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่เวลาเราออกกำลังกายแล้วก็ถอดกำไลออกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันก็สามารถที่จะสามารถเข้าได้กับทุกชุดที่เราใส่ได้ สายแฟชั่นก็น่าจะชอบในจุดนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนสายก็ได้นะคะ ให้มันเหมาะกับการแต่งตัวของเรา แล้วก็เหมาะกับสถานที่ที่เราไปนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้าการ์มินรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถไปตามกันได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะในส่วนของซีรีส์ Venu เนี่ยเขาออกรุ่นใหม่มาล่าสุดก็คือจะเป็น Venu Plus นะคะ ซึ่งก็จะมีฟังก์ชันที่แตกต่างจากรุ่นนี้เนี่ยพอสมควรก็คือจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มการโทรเข้าโทรออกจากนาฬิกาได้เลยนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสาย smart watch จริงๆ แล้วต้องการแบบรับสายจากโทรศัพท์แบบเหมือนคนโทรเข้ามาปุ๊บได้ยินเสียงกดรับสายฮัลโหลพูดจากนาฬิกาได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปจัดในตัวของ Venu Plus ได้เลยนะคะ ส่วนหน้าจอของ Venu Plus ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าตัว Venu 2 ธรรมดาแล้วก็ Venu 2S นะคะ ขึ้นมานิดนึง ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยตัว Venu 2 จะใหญ่ที่สุดนะคะ ตัว Venu Plus จะอยู่ตรงกลาง แล้วตัวเนี้ยจะเล็กที่สุดนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าใครแบบไม่ได้ใช้ฟังก์ชันเรื่องของการโทรเข้าโทรออกนะคะ เดียแนะนำก็ใช้เป็นในลักษณะของตัวรุ่น Venu ธรรมดาก็พอนะคะ ก็ให้เลือกระหว่าง Venu 2 ธรรมดาหรือว่า Venu 2S ก็ได้นะคะ เพราะว่าความแตกต่างของมันระหว่าง Venu 2 กับ Venu 2S เนี่ยก็คือขนาดของตัวนาฬิกานั่นเองค่ะสำหรับผู้ชายแล้วก็คงจะต้องเป็น Venu 2 เนาะสำหรับผู้หญิงแล้วข้อมือเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จัดเป็น 2S นะคะ เพราะว่าฟังก์ชันด้านในเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะคะ ยกเว้นแค่ขนาดหน้าจอรวมไปถึงสายขนาดของสายนั่นเองนะคะ ที่มันจะแตกต่างกันนะคะ ก็ลองไปเลือกใช้ดูตามความชอบแล้วก็ตามขนาดข้อมือของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็ป้ายยาทุกคนไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถไปตามกันได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในรีวิวหน้านะคะ ว่าเดียจะมารีวิวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย